สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Suzuki Carry นะครับ คันนี้ปี หนึ่งสาม นะครับผม คันนี้รถมือแรกนะครับ เลขไมล์น้อยนะครับ คันนี้ แปดหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับผม ภายในใหม่กริบเลยครับผม เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับ น็อตสีดำนะครับผม สีแต้ม คิว ซี สีน้ำเงินนะครับผม น็อตไม่ขยับ เครื่องเดินเรียบนิ่งมากครับผม คันนี้จะเป็นปี หนึ่งสาม ติด แอล พี จี แล้วนะครับ แล้วก็จะมีหลังคานะครับผม สามารถเปิดได้สามด้านนะครับผม คันนี้ เอาไปบรรทุกของก็ได้นะครับผม หรือค้าขายนะครับผม สภาพรถดีมากครับ สีเดิมทั้งคันนะครับผม วิ่งน้อยด้วยครับ แปดหมื่น กว่าโลเอง หายากมากครับคันนี้ ขับตัว L อยู่นะครับผม น็อตไม่มีขยับ ไถทำสีนะครับผม น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับ มีน้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับผม คันหน้าจะเป็นสีเทานะครับ แนะนำว่าน้ำหม้อน้ำนะครับ ควรใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็เวลาเติมน้ำนะครับ ควรใช้น้ำดื่มที่เป็นขวดนะครับ หรือน้ำกรองนะครับผม จะดีกว่าน้ำประปานะครับ เพราะว่าน้ำประปามันจะเป็นตะกันนะครับผม ทำให้เกิดสนิมในหม้อน้ำขึ้นได้นะครับ ในระยะยาวนะครับผม แนะนำควรใช้น้ำกรองนะครับ หรือน้ำดื่มทั่วไปนะครับผม จะดีกว่านะครับ ครับ คันนี้นะครับ ปี หนึ่งสาม วิ่ง แปดหมื่น กว่าโลนะครับ ราคาถูกพิเศษเลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับผม ขอบคุณมากครับ